วันนี้นะครับพี่จะมาสรุปนะครับในส่วนของความรู้พื้นฐานนะครับ เกี่ยวกับวิชามาตรฐานความรู้ทั่วไปในการจัดการเรียนการสอนนะครับ โดยวิชานี้นะครับก็จะเป็น วิชาในการสอบนะครับครูผู้ช่วยนะครับจะอยู่ในภาคขอ มีคะแนนสูงถึง เจ็ดสิบห้า คะแนนนะครับ แล้วก็ เป็น รายวิชาที่อยู่ในการสอบใบประกอบวิชาชีพนะครับสำหรับใครอยากได้เอกสารนะครับให้ ติดต่อมาได้ที่เพจนะครับ อ่ะทีนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูเนื้อหาใน รายวิชานี้นะครับ ด้วยศาสตร์ของ มาตรฐานการสอนนะครับ มันจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการศึกษาเป็นหลักนะครับ ฉะนั้นเนี่ยนะครับเราจะมาดูความหมายของคำว่าการศึกษากันก่อนนะครับ คำว่าการศึกษาเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมีทั้งบุคคลนะครับ และหน่วยงานต่างๆนะครับ รวมถึง ประเทศนะครับได้ให้ความหมายของ การศึกษาไว้นะครับ พี่ก็ได้รวบรวมมาเฉพาะอันที่คิดว่าน่าจะออกข้อสอบนะครับเรามาดูกันที่คนแรกนะครับ จอห์นดิวอี้นะครับ จอห์นดิวอี้เนี่ยได้ให้ความหมายของการศึกษาไว้อยู่ สี่ อย่างนะครับ มาดูอันแรกนะครับ การศึกษาคือชีวิตนะครับ ไม่ใช่การเตรียมตัวเพื่อชีวิตในภายหน้า แต่การศึกษากับชีวิตเป็นของคู่กันนะครับ อ่าต่อมานะครับ การศึกษาคือความเจริญงอกงามนะครับคำว่าเจริญงอกงามเนี่ยหมายถึงว่าการเติบโตทางด้านร่างกายจิตใจ คุณธรรมจริยธรรมหมายและความรู้นะครับ มีการเติบโตไปในทางที่ดีนะครับ เราจะใช้คำว่าเจริญงอกงามนะครับ ต่อมานะครับ การศึกษาคือกระบวนการทางสังคมนะครับคำว่ากระบวนการทางสังคม หมายถึงว่าเป็นการถ่ายทอดความรู้นะครับ วัฒนธรรมต่างๆ จากคนรุ่นหนึ่ง ไปสู่คนอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ต่อมานะครับ การศึกษาคือการสร้างประสบการณ์แก่ชีวิตนะครับ อันนี้ก็จะเป็นความหมายของจอห์นดิวอี้นะครับ ต่อมานะครับก็คือคาร์เทอร์วีกูดนะครับ อันนี้พี่จะไม่พูดถึงนะครับ เพราะมันจะคล้ายๆกันกับจอห์นดิวอี้นะครับ ให้น้องๆไปอ่านเอาเองนะครับ อ่าต่อมานะครับเป็นนักการศึกษาของไทยนะครับ ชื่อว่า สาโรจน์บัวศรีนะครับ ได้ให้ความหมายของการศึกษาไว้ว่า การศึกษาคือการพัฒนาขันธ์ห้านะครับสำหรับขันธ์ห้าเนี่ยใครไม่รู้ความหมายนะครับ ก็ให้มาดูตรงนี้นะครับ ขันธ์ห้าเนี่ยจะประกอบไปด้วยรูปนะครับ รูปก็คือร่างกายนะครับสองนะครับเวทนาก็คือความรู้สึกสามนะครับสัญญาคือความทรงจำนะครับสี่นะครับสังขารคือความคิดนะครับ ห้านะครับวิญญาณคือความรู้นะครับ อ่าต่อมานะครับก็จะเป็น อ่าในส่วนของพรบการศึกษาแห่งชาตินะครับ ซึ่งในส่วนนี้เนี่ยถือว่าสำคัญมากนะครับ เพราะว่า พรบการศึกษาแห่งชาติเนาะมันเป็นกฎหมายนะครับฉะนั้นเนี่ยถ้าข้อสอบนะครับไม่ได้บอกว่า ในความหมายของจอห์นดิวอี้หรือในความหมายของ คาร์เทอร์วีกูดนะครับก็ให้เราเนี่ยยึดพรบเป็นหลักนะครับ พรบการศึกษาแห่งชาติเนี่ยได้ให้ความหมายของการศึกษาว่านะครับ คือกระบวนการเรียนรู้เพื่อความเจริญงอกงามนะครับ คำว่าเจริญงอกงามพี่อธิบายไปแล้วนะครับเพื่อความเจริญงอกงามของบุคคลและสังคมนะครับ ด้วยการถ่ายทอดความรู้นะครับการฝึก การอบรม การสืบสานทางวัฒนธรรมนะครับ การสร้างสรรค์จรรโลงนะครับความก้าวหน้าทางวิชาการนะครับ การสร้างองค์ความรู้นะครับ ซึ่งการสร้างองค์ความรู้นี้นะครับเกิดจาก การจัดสภาพแวดล้อมสังคมการเรียนรู้นะครับ และปัจจัยเกื้อหนุน ให้บุคคลนะครับเรียนรู้อย่างต่อเนื่องตลอดชีวิตนะครับ อ่าต่อมานะครับอีกอันนี้ก็สำคัญเหมือนกันนะครับเป็นความหมายของการศึกษาในแผนการศึกษาแห่งชาตินะครับซึ่งแผนการศึกษาแห่งชาติเนี่ย ก็ได้ให้ความหมายของการศึกษาไว้ว่านะครับ คือกระบวนการนะครับที่ทำให้มนุษย์สามารถพัฒนาคุณภาพชีวิตของตน สามารถดำเนินชีวิตในสังคม ได้อย่างสันติสุขนะครับและสามารถเกื้อหนุนการพัฒนา ประเทศได้อย่างเหมาะสมนะครับและสอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงในทุกๆด้านของประเทศนะครับ อ่ะหลักๆแล้วเนี่ยนะครับเอาสองคนเอาสองอันนี้ไว้ก่อนนะครับแล้วก็รองลงไปก็จะเป็นอ่าจอห์นดิวอี้นะครับอ่าจากที่พี่ได้อ่านนะครับความหมายการศึกษาของทั้งหมดเนี่ยนะครับทำให้พี่สรุปเป็น keyword ของการศึกษาความหมายของการศึกษาได้ดังนี้นะครับหนึ่งนะครับจะสังเกตได้ว่ามันจะมีคำว่าความเจริญงอกงามนะครับ สองนะครับก็คือการพัฒนานะครับการพัฒนาเนี่ยอาจจะเป็นพัฒนาคุณภาพชีวิต พัฒนาประเทศก็ได้นะครับสามนะครับเป็นการสร้างประสบการณ์นะครับ คนเรานะครับเมื่อมีประสบการณ์นะครับมันจะทำให้เกิดการเรียนรู้นะครับ สี่นะครับกระบวนการทางสังคมนั่นหมายความว่าเป็นการถ่ายทอดทั้งความรู้วัฒนธรรมต่างๆจากรุ่นหนึ่งไปยังรุ่นหนึ่งนะครับ อ่าต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของพรบการศึกษาแห่งชาตินะครับสำหรับน้องๆนะครับที่จะเริ่มอ่านวิชามาตรฐานการสอนนะครับพี่ขอเรียกสั้นๆว่าอย่างนี้ละกัน ใครจะเริ่มอ่านวิชานี้นะครับเราจะต้องไปอ่านพรบการศึกษาแห่งชาติก่อนนะครับเพราะว่ามันจะมีเนื้อหาบางส่วนเนี่ย เกี่ยวพันกันนะครับแต่ว่าใครโชคดีที่เปิดมาเจอคลิปนี้นะครับพี่จะสรุปพรบการศึกษาแห่งชาตินะครับที่เป็นพื้นฐานสำหรับวิชามาตรฐานการสอนมาให้แล้วนะครับเรามาดูกันหัวข้อแรกนะครับพี่จะ อ่าพามาดูนิยามต่างๆนะครับอ่ะคำแรกการศึกษาหมายความว่าอะไรอ่ะเราพูดไปแล้วนะครับฉะนั้นพี่ขอข้ามนะครับ ต่อมานะครับการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับการศึกษาขั้นพื้นฐานหมายความว่าการศึกษาก่อนระดับอุดมนะครับนี่สั้นๆแค่นี้เลยนะครับให้น้องๆ จำดีๆนะครับตรงนี้เนี่ยก็สามารถนำไปออกข้อสอบได้เช่นเดียวกันนะครับ อ่ะต่อมานะครับ สถานศึกษานะครับคำนี้พี่เชื่อว่าใครที่อยู่ในวงการการศึกษาเนี่ยจะได้ยินบ่อยเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าความหมายของมันเนี่ยครอบคลุมไปถึงอะไรบ้างนะครับหนึ่งนะครับสถานพัฒนาเด็กปฐมวัย สองนะครับโรงเรียนอันนี้เราเจอกันบ่อยกันอยู่แล้วนะครับสามศูนย์การเรียนรู้นะครับสี่วิทยาลัย ห้าสถาบันนะครับหกมหาวิทยาลัย เจ็ดนะครับ หน่วยงานไม่ใช่หน่วยงานสิหน่วยการศึกษานะครับ อ่ะหรือนะครับหรือหรือหน่วยงานอื่นของรัฐและเอกชนนะครับที่มีอำนาจหน้าที่นะครับหรือมี วัตถุประสงค์ในการจัดการศึกษานะครับ อันนี้คือความหมายของคำว่าสถานศึกษานะครับฉะนั้นเนี่ย ก็ให้จำทั้งหมดนะครับ ต่อมานะครับจะเป็นสถานศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับสถานศึกษาขั้นพื้นฐานเนี่ยหมายความว่า สถานศึกษานะครับ ที่จัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน อ่ะถ้าเราขยายสักหน่อยขยายความหน่อยนะครับก็คือไอ้ทั้งหมดเนี่ยนะครับ ทั้งหมดเนี่ย มันจัดการศึกษานะครับ ซึ่งการศึกษานี้ จะเป็นการศึกษาก่อน ระดับอุดมศึกษา นะครับประมาณนี้ ต่อมานะครับมาตรฐานการศึกษาอันนี้เราจะเจอนะครับจะเจอ ในเรื่องของการประกันคุณภาพนะครับอ่ะเรามาดูความหมายของมันนะครับ อ่ะเขาบอกว่า มาตรฐานการศึกษาหมายความว่าข้อกำหนดเกี่ยวกับคุณลักษณะ คุณภาพ ที่พึงประสงค์ และมาตรฐาน ที่ต้องการให้เกิดในสถานศึกษาทุกแห่ง นะครับ อันนี้คือความหมายหลักของมัน และเพื่อใช้ เป็นหลักนะครับใช้เป็นหลักในการเทียบเคียงนะครับสำหรับการส่งเสริม กำกับดูแลนะครับการตรวจสอบ การประเมินผลนะครับและการประกันคุณภาพนี่เห็นไหม เนี่ย มันจะไปสอดคล้องกับการประกันคุณภาพนะครับ ให้น้องๆจำไว้นะครับว่า มันหมายความว่าอะไรนะครับจริงๆเนี่ยต้องไฮไลท์ตรงนี้ไปด้วยนะครับคำว่าคุณภาพที่พึงประสงค์นะครับ พี่อาจจะพิมพ์ตก นะครับลืมใส่สี อ่ะต่อมานะครับคำว่าครูนะครับครูอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าครูเนี่ยนะครับในพรบการศึกษาแห่งชาติเนี่ยมันมันหมายความว่าอะไรนะครับมันมีหน้าที่ อะไรบ้างนะครับอ่ะเขาบอกว่า ครูนะครับหมายความว่าบุคลากรวิชาชีพ อ่าซึ่ง ทำหน้าที่หลัก นี่เห็นไหมหลักนะครับทำหน้าที่หลัก ทางด้านการเรียนการสอนนะครับเห็นไหม ไม่เห็นมีจับผ้าเลยนะครับและ การส่งเสริมการเรียนรู้นะครับอ่ะหลักๆมีสองอย่างนะครับก็คือ การสอนและส่งเสริมการเรียนรู้นะครับจริงตรงนี้พี่ต้องใส่สีแดงนะครับสีแดง ของผู้เรียนด้วยวิธีการต่างๆในสถานศึกษานะครับทั้งรัฐและเอกชนนะครับทั้งสองอย่างเลย อ่ะต่อมานะครับก็จะเป็นอ่า หมวดที่หนึ่งนะครับของพรบการศึกษาแห่งชาตินะครับซึ่ง หมวดนี้นะครับชื่อว่าบททั่วไปก็จะกล่าวถึง ความมุ่งหมายและหลักการนะครับ อ่าสำหรับความมุ่งหมายเนี่ยจะประกอบไปด้วยสองมาตรานะครับก็คือมาตราที่หกกับมาตราที่เจ็ด ให้น้องๆจำไว้ด้วยนะครับว่าอะไรคือความมุ่งหมายอะไรคือหลักการนะครับมันเคย นำไปถามในข้อสอบอยู่นะครับพี่เจอมาในปีหกสามนะครับ อ่ะมาดูมาตราที่หกนะครับมาตราที่หกบอกว่าการจัดการศึกษานะครับต้องเป็นไปเพื่อพัฒนาคนไทยนะครับนี่ พัฒนาคนไทย ให้เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์นะครับ สมบูรณ์ในด้านไหนบ้างนะครับก็คือร่างกาย จิตใจความรู้คุณธรรมจริยธรรมและวัฒนธรรมนะครับ ในการดำรงชีวิตสามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุขนะครับอันนี้คือความมุ่งหมายนะต่อไปมาตราที่เจ็ดนะครับจริงๆมาตรานี้ยาวนะครับพี่ย่อมาแล้ว มาตราที่เจ็ดกล่าวว่าในกระบวนการเรียนรู้ต้อง มุ่งปลูกจิตสำนึกที่ถูกต้องเกี่ยวกับ การเมืองการปกครองในระบอบประชาธิปไตยนะครับ อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนะครับน่าจะสำคัญที่สุดแล้วนะครับตรงนี้ แล้วก็บวกสิ่งดีๆต่างๆนะครับถ้าเราอ่านดูเนี่ยอะไรดีๆก็ติ้งต่างไปก่อนเลยว่าคือมาตราที่เจ็ดนะครับ มีความสามารถ ในการประกอบอาชีพนะครับรู้จักพึ่งตนเอง มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์นะครับใฝ่ใฝ่รู้และเรียนรู้ ด้วยตนเองอย่างต่อเนื่องนะครับ อ่าอันนี้คือความมุ่งหมายนะครับมีสองอันจบแล้ว ต่อมานะครับเป็นหลักการนะครับหลักการ มาตราที่แปดนะครับกับมาตราที่เก้า นี่คือหลักการนะครับ อ่าถูกต้องแล้วนะครับอ่ามาดูมาตราที่แปดนะครับมาตราที่แปดกล่าวว่าการจัดการศึกษาให้ยึดหลัก ดังนี้นะครับ หนึ่ง เป็นการศึกษาตลอดชีวิตสำหรับประชาชน สอง ให้สังคมมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา สาม การพัฒนาสาระและกระบวนการเรียนรู้ให้เป็นไปอย่างต่อเนื่องนะครับมีอยู่สามข้อ อะไรที่เป็นสามข้อในลักษณะนี้เนี่ย น่าไปออกข้อสอบมากนะครับโดยโจทย์เนี่ยก็อาจจะถามว่าข้อใดไม่ใช่ หลักการศึกษา อ่าประมาณนี้นะครับ อ่ะทีนี้เรามาดูวิธีจำในมาตราที่แปดนะครับมันจะมีวิธีจำอยู่สองวิธี อ่าวิธีแรกนะครับก็คือตลอดชีวิต มีส่วนร่วม พัฒนานะครับจำอย่างนี้ก็ได้หรือจะจำอีกแบบหนึ่งก็คือ ประชาชนสังคม สาระนะครับพี่จะจำอย่างนี้ อ่ะตลอดร่วม พัฒนานะครับ หรือประชาชนสังคมสาระอ่าแล้วแต่เราจะเลือกจำนะครับ ต่อมานะครับเป็นอ่ามาตราที่เก้านะครับมาตราที่เก้าเนี่ย ได้บอกว่านะครับการจัดระบบนะครับจัดระบบ บวกโครงสร้างนะครับบวก กระบวนการจัดการศึกษานะครับมีสามอย่างนะครับหนึ่ง สอง สามเนี่ยให้ยึดหลักนะครับดังนี้ หนึ่ง มีเอกภาพด้านนโยบายและมีความหลากหลายในการปฏิบัติ คำว่าเอกภาพหมายถึงความอันหนึ่งอันเดียวนะครับนโยบายมีความเป็นอันหนึ่งอันเดียวแต่ก็ให้สิทธิ์นะครับให้สิทธิ์ในการปฏิบัติที่หลากหลาย ต่อมานะครับข้อที่สองมีการกระจายอำนาจไปสู่เขตพื้นที่การศึกษา สถานศึกษาและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ สามนะครับมีการกำหนดมาตรฐานการศึกษา และจัดระบบประกันคุณภาพ นี่ จัดระบบประกันคุณภาพ การศึกษา ทุกระดับ และประเภทการศึกษาอ่ะเดี๋ยวเรามาขยายความคำว่าระดับ กับประเภทการศึกษานะครับอันนี้มันจะอยู่ในกฎกระทรวงอ่ะเดี๋ยวเราดูในกฎกระทรวงนะครับ อ่ะคำว่าอันดับแรกเนี่ยมาดูคำว่าระดับก่อนระดับนะครับระดับระดับเนี่ยแบ่ง ระดับการศึกษาในพรบการศึกษาแห่งชาติแบ่งออกเป็นสามระดับนะครับหนึ่งก็คือ ระดับ ก่อนประถมศึกษานะครับสองก็คือระดับ ประถมศึกษา สามนะครับก็คือ ระดับมัธยมศึกษา นะครับ ซึ่งนะครับซึ่ง ระดับ มัธยมศึกษาเนี่ยแบ่งออกเป็น สองอย่างนะครับก็คืออ่ะพูดง่ายๆม.ต้นกับม.ปลายนะครับ และนะครับและและนี่ ข้อขอไข่นะครับตอนปลายเนี่ยยังแบ่งออกมาอีกนะครับแบ่งได้อีกนะครับแบ่งเป็น ประเภทนะครับประเภทก็จะมีประเภทสามัญกับประเภท อาชีวศึกษานะครับอ่าอันนี้พี่จะไม่ลงรายละเอียดนะครับมันจะยาวเกินไปอ่าก็ให้รู้นะครับว่า อ่าระดับหลักๆเน้นไปที่ระดับนะครับระดับก็คือก่อนประถม ประถมแล้วก็มัธยมนะครับอ่ะเขียนไว้ก่อน เขียนไว้หน่อยนะครับ พี่เขียนสั้นๆก่อนถม บวกถมนะครับบวกยม อ่าอันนี้คือตามกฎกระทรวงนะครับส่วนตามหลักสูตรนะครับ ตามหลักสูตรเนี่ยก็จะแบ่ง ระดับ ไม่เหมือนกันนะครับหลักสูตรเนี่ยจะแบ่งเป็น ถม ต้น ปลายนะครับอันนี้คือหลักสูตรนะครับหลักสูตรแกนกลาง อย่าจำสลับกันนะครับสองอันนี้ วี เอส กันไว้ ห้ามจำสลับกันเป็นอันขาดอ่ะข้อที่สี่นะครับ มีหลักการส่งเสริมมาตรฐานวิชาชีพครู คณาจารย์บุคลากรทางการศึกษา และการพัฒนาครู คณาจารย์และบุคลากรทางการศึกษาอย่างต่อเนื่องนะครับ อ่าคำว่าต่อเนื่องเนี่ยก็หมายความว่า ทำทำตลอดนะครับหรือเอาง่ายๆภาษาชาวบ้านเลยคือทำทุกปี ทำทุกปีนะครับไม่ใช่ทำปีเดียวแล้วเลิกนะครับ ต่อมานะครับอันที่ห้าระดมทรัพยากรจากแหล่งต่างๆมาใช้ในการจัดการศึกษานะครับ อาอาจจะเป็นผ้าป่านะครับใกล้ตัวสุด หกนะครับการมีส่วนร่วมของบุคคล ครอบครัวนะครับหลักๆเนี่ยก็ชุมชนนะครับชุมชน องค์กรชุมชนนะครับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับก็คือบางทีเรา เด็กนักเรียนเราอาจจะได้ทำงานโคกับอบต.นะครับ เอกชนนะครับองค์กรเอกชนองค์กรวิชาชีพ สถาบันศาสนานะครับอันนี้ บ้านวัดโรงเรียนนะครับเจอกันบ่อยอยู่แล้วสถานประกอบการและ สถาบัน สังคมอื่นนะครับ อ่ะ ทีนี้นะครับ ในส่วนของมาตราที่เก้าเนี่ยก็จะมีวิธีจำอยู่นะครับ อ่ะก็จะมีเอกภาพนะครับกระจายอำนาจมาตรฐานนะครับ ส่งเสริม อ่าระดมทรัพย์มีส่วนร่วมนะครับก็ให้จำ ตามนี้นะครับเอกภาพกระจายอำนาจมาตรฐานส่งเสริมระดมทรัพย์มีส่วนร่วม อืม อ่าต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของ ระบบการศึกษานะครับอยู่ในหมวดที่สามของพรบการศึกษาแห่งชาตินะครับ อ่าสำหรับ อ่าระบบการศึกษาเนี่ยนะครับเขาได้กล่าวว่านะครับการศึกษาเนี่ย มีสามรูปแบบนะครับมีสามรูปแบบดังนี้นะครับ อ่า หนึ่งนะครับ การศึกษาในระบบนะครับการศึกษาในระบบเนี่ยอันเนี้ยเรา ส่วนมากเนี่ยนะครับก็จะจบมาจากตรงนี้แหละนะครับการศึกษาในระบบ หมายความว่านะครับหมายความว่าเป็นการศึกษาที่นะครับกำหนด จุดมุ่งหมาย วิธีการศึกษาหลักสูตร ระยะเวลาการศึกษาการวัดการประเมินผลนะครับซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับถือว่าเขาเรียกว่าเป็นเงื่อนไขสำคัญ ของการสำเร็จการศึกษานะครับ ซึ่งเงื่อนไขเนี่ย หมดเนี้ยนะครับ ถือว่าเป็นเงื่อนไขที่แน่นอนนะครับแน่นอน นี่แน่นอน นี่คือ keyword ของมันคือคำว่าแน่นอน อ่าต่อมานะครับการศึกษานอกระบบนะครับนอกระบบ อ่ะนอกระบบเนี่ยนะครับ ก็จะคล้ายๆกันนะครับก็จะ มีการกำหนดนะครับกำหนดสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับก็คือจุดมุ่งหมายวิธีการศึกษารูปแบบ ระยะเวลาการศึกษาการวัดการประเมินผลนะครับ อ่าซึ่งอันเนี้ยถือว่าเป็นเงื่อนไข เงื่อนไขสำคัญนะครับในการ สำเร็จการศึกษาเหมือนกันนะครับเหมือนกันกับด้านบนเลยแต่ว่า ห้าข้อนี้นะครับมันจะมีความยืดหยุ่นได้นะครับยืดหยุ่นได้จะไม่แน่นอนเหมือนการศึกษาในระบบนะครับ อ่าเขาบอกว่า โดยเนื้อหานะครับเพิ่มเติมนะโดยเนื้อหาและหลักสูตรจะต้องมีความเหมาะสมสอดคล้องกับสภาพปัญหานะครับ และความต้องการของบุคคลแต่ละกลุ่มอ่าเพิ่มเติมนะครับ อ่าเห็น keyword หรือยังครับอันนี้แน่นอนอันนี้ยืดหยุ่นนะครับ ต่อมาการศึกษาตามอัธยาศัย การศึกษาตามอัธยาศัยนะครับเป็นการศึกษาที่ให้ผู้เรียน ได้เรียนรู้ด้วยตนเองนะครับตาม ตามความสนใจศักยภาพความพร้อมนะครับและ โอกาสนะครับ โดยศึกษาจากบุคคล ประสบการณ์สังคม สภาพแวดล้อม สื่อหรือแหล่ง ความรู้อื่นๆก็ได้นะครับ อ่ะ ก็จะมาสรุปเป็น keyword ของมาตรา สิบห้า นะครับก็คือการศึกษามีสามรูปแบบประกอบด้วยในนอกอรรถนะครับก็จะมี keyword เฉพาะของมันอีกนะครับ ในแน่นอนนอกยืดหยุ่นอรรถตามความสนใจนะครับ อ่า อ่าท่องใหม่อีกรอบนะครับในแน่นอนนอกยืดหยุ่นอรรถสนใจโอเคนะครับต่อมาเป็น มาตราที่เจ็ดเอ่อยี่สิบเจ็ดนะครับขออภัยมาตราที่ยี่สิบเจ็ดนะครับเขาบอกว่า ให้กพฐนะครับหรือย่อมาจากคณะคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับ เป็นคนกำหนด หลักสูตรแกนกลางนะครับตัดกอไก่ออกไปหนึ่งตัวนะครับเกิน แล้วก็ ให้สถานศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับมีหน้าที่จัดทำสาระของหลักสูตรนะครับ อ่าอันนี้ก็เป็นข้อสอบเหมือนกันนะครับเนี่ยสองอันนี้ข้อสอบเลย น่าเอาไปออกมากนะครับ อ่าต่อมานะครับเรามาดู หมวดที่สี่นะครับจะเป็นแนวการจัดการศึกษานะครับซึ่ง หมวดที่สี่เนี่ยนะครับหัวใจเลยนะใส่หัวใจไว้เลยนะครับสำคัญมาก อ่าเรามาดูแนวการจัดการศึกษานะครับ อ่ะมาตราที่ยี่สิบสองนะครับบอกว่าการจัดการศึกษา ยึดหลักว่า การจัดการศึกษา ยึดหลักว่า ผู้เรียนทุกคนมีความรู้และพัฒนาตนเองได้ และถือว่าผู้เรียนสำคัญที่สุดนะครับ ผู้เรียนสำคัญที่สุด กระบวนการศึกกระบวนการจัดการศึกษาต้องส่งเสริมให้ผู้เรียนสามารถพัฒนาตามธรรมชาติและเต็มศักยภาพนะครับ นี่คือหัวใจนะครับ หัวใจเลยนะครับ อันนี้ก็หัวใจเหมือนกันนะครับ เป็นหลักนะครับ หลักผู้เรียนทุกคนมีความรู้และพัฒนาตนเองได้ และถือว่าผู้เรียนสำคัญที่สุดนะครับ อ่า ต่อไปมาตราที่ ยี่สิบสาม นะครับ การจัดการศึกษาทั้งในระบบนอกระบบและตามอัธยาศัย ต้องเน้นความสำคัญนะครับ เน้นความสำคัญ ความรู้นะครับ คุณธรรม กระบวนการเรียนรู้ และบูรณาการตามความเหมาะสมของแต่ละระดับการศึกษานะครับอ่าก็ต่อไปนะครับ มาตราที่ ยี่สิบสี่ นะครับ มาตราที่ ยี่สิบสี่ การจัดกระบวนการเรียนรู้นะครับ ให้สถานศึกษาและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการต่อไปนี้นะครับอ่าเกี่ยวกับการดำเนินการนะ ตรงนี้ต้องเป็นกอไก่นะครับ หนึ่ง จัดเนื้อหาสาระและกิจกรรมให้สอดคล้องนะครับ โอ้นี่สำคัญ ให้สอดคล้องกับความสนใจ ความถนัดของผู้เรียนนะครับ โดยคำนึงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคล อันนี้ใส่หัวใจไว้เลยนะครับ สำคัญมากข้อที่หนึ่ง เนี่ยสำคัญนะครับ อ่า ใส่กรอบไว้ สองนะครับ ฝึกทักษะกระบวนการคิด การจัดการ การเผชิญสถานการณ์ และการประยุกต์ความรู้มาใช้เพื่อป้องกันและแก้ไข อ่า ต่อมานะครับ สาม จัดกิจกรรมให้ผู้เรียนได้เรียนรู้จากประสบการณ์จริงนะครับ ฝึกการปฏิบัติให้ทำได้คิดเป็น ทำเป็น รักการอ่าน และเกิดการใฝ่รู้อย่างต่อเนื่องนะครับ สี่ จัดการเรียนการสอนโดยผสมผสานความรู้ด้านต่างๆ อย่างได้สัดส่วนสมดุลกัน รวมทั้งปลูกฝังคุณธรรม ค่านิยมที่ดีงาม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ไว้ในทุกวิชา ห้า ส่งเสริมสนับสนุนให้ผู้สอนสามารถจัดบรรยากาศ สภาพแวดล้อม สื่อการเรียนและสิ่งอำนวยความสะดวก เพื่อให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้และความรอบรู้ รวมทั้งสามารถใช้นะครับ นี่สำคัญเหมือนกัน วิจัยเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการเรียนรู้ ทั้งนี้ผู้สอนและผู้เรียนอาจเรียนรู้ไปพร้อมกัน เรียนรู้ไปพร้อมกันได้นะครับ จากสื่อการเรียนการสอนและแหล่งวิทยาการประเภทต่างๆนะครับ หก นะครับ การจัดการเรียนรู้ให้เกิดขึ้นได้ทุกเวลาทุกสถานที่